ไม่ก็ ไม่ใช่ค่ะไม่สแกนสองเครื่องสามเครื่องเนี้ยค่ะโอเคนะ ขอโทษทีค่ะคุณลูกค้าเยอะ 390
โอ้โหดูบรรยากาศ เนี่ยลูกค้ามา รุมล้อมนะ
ชื่ออะไรจ๊ะ จ้าขอบคุณค่ะ10ค่ะ10ค่ะ10กระปุกละ100ค่ะ6ค่ะหมายเลข6ค่ะ6
นี่นะน้ำปลาหวานบัตรคิวนะเบอร์ตามป้ายเมื่อกี้เลยนะติดต่อเข้ามาสอบถาม สวัสดีครับปักหลัก Channel นะปักหลัก Channel คลิปนี้นะมาอยู่ที่ตลาด องค์พระปฐมเจดีย์นะนี่ให้ดูก่อนนี่สัญลักษณ์นะอยู่ที่นี่เลยนะครับ มา ร้านป้าติ๋มนะ น้ำปลาหวานนะเจ้าดังนะบอกเลยร้านนี้นะครับ ดังมานานแล้วด้วยนะ สำหรับร้านนี้นะครับโอ้โหดูบรรยากาศ เนี่ยลูกค้ามา รุมล้อมนะ นี่เป็น มะม่วงน้ำปลาหวานนะครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่นะ เป็นน้ำปลาหวานบัตรคิวนะ ร้านนี้ดังมานานแล้วนะครับ คราวที่แล้วมา ก่อนโควิดเข้าไม่ถึงนี่มีเบอร์โทรด้วยนะติดต่อมาสอบถามได้เบอร์ตามนี้เลยนะครับ อันนี้มีขายส่งด้วยไหม
ส่งครับ
ส่งด้วยนะถ้าใครสนใจนะครับนี่เลยเบอร์โทรตามนี้เลยนะครับ นี่นะเบอร์ประวัติป้าติ๋มนะ
channel อะไรครับพี่
ปักหลัก Channel ครับ
โอเคครับ
เมื่อก่อนผมมาแล้วเข้าไม่ถึง <laughs> นี่นะ ให้ดูนี่นะ โอ้โห
ชื่ออะไรจ๊ะพี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ6ค่ะหมายเลข6ค่ะ6
นี่นะน้ำปลาหวานบัตรคิวนะเบอร์ตามป้ายเมื่อกี้เลยนะติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะ
7น้ำปลาหวานนะคะ
อันนี้ มีราคาเท่าไหร่บ้างครับเนี่ย
กระปุกละ100ครับ
กระปุกละ100นะครับราคาเดียวเลยใช่ไหม
น้ำปลาหวานครับอะไรนะมะม่วง30
มะม่วง30นะครับ
จ้า
กระปุกละ100มะม่วง30ค่ะขอมะม่วงนะ
นี่นะ
260 260แบงค์พัน
740ครับ
ขอบคุณค่ะ8ค่ะหมายเลข8ค่ะ
มะม่วงน้ำปลาหวานนะ
100 จ้า
ถ้าใครสนใจนะครับ
แม่มะม่วง
กะปิสดกะปิทรงเครื่องนะกะปิห่อกะปิห่อเป็นยังไงพี่
เป็นกะปิแห้งทั้งหมดแล้วครับ
อ๋อหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ครับกะปิสดเป็นอันนี้ นี่น้ำปลาหวาน
อันนี้อ๋ออันนี้เป็นน้ำปลาหวานนะครับแล้วก็อันนี้เป็นอะไรนะ
กะปิสดครับ
กะปิสดนะครับแต่กะปิห่อหมดแล้ว
ครับ
นะ
มาค่ะลูกค้าบัตรคิวด้านนี้ค่ะ
ด้านนี้ครับลูกค้า
นี่บัตรคิวด้านนี้เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ9ค่ะ9
เอ้ยดึงต่อได้เลยใช่ไหมหางหมดแล้ว
ดึงได้เลยครับ
รวมเป็นชิ้นเดียวค่ะลูกค้าเพราะว่ามันจะช้ารบกวนได้ไหมคะ
นี่นะบรรยากาศนะแบบ มีรับคนละครึ่งด้วยนะครับ
มะม่วงเสียนะมะม่วง ก๊อฟ
ว่าไง
มานะ มะม่วง2น้ำปอด
อันนี้เปิดขายตั้งแต่กี่โมงครับเนี่ย
โมง460 5 โมงครับลูกค้า
5 โมงนะครับ
ครับ
นี่5 โมงมาแซบได้นะ อยู่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ
ค้าค่ะลูกค้า
จังหวัดนครปฐมนะครับ
ได้ไหมอะเพราะตอนนี้คนมันเยอะแค่ได้ถึงคนปกติได้ถึงเครื่องก็ได้ค่ะแต่ว่าตอนนี้คือเราต้องการให้คิวมันออกไปค่ะเพราะเวลาคนมันนะคะ มากๆเดี๋ยวโดนว่า ใส่อะไรเดียวขึ้นคนละ
ลูกค้า รุมล้อมนะ
หยิบได้เลยครับลูกค้า ดูด้านหน้าเลยครับ
103ชื่ออะไรจ๊ะ ชื่ออะไรจ๊ะ จ้าขอบคุณค่ะ10ค่ะ10ค่ะ10 10กระปุกละ100ค่ะหรือ30 บาท
นี่มีผสมเพิ่มนะครับ มีขายส่งนะเบอร์ตามต้นคลิปเลยนะครับ
พี่ค่ะรบกวนเป็นทีเดียวนะคะตอนนี้ค่ะรบกวนทีเดียวเลยนะคะเพราะว่ามันจะได้รวดเร็วค่ะลูกค้าเพราะตอนนี้ลูกค้าเยอะ
กุ้งแช่
หนูสแกนเครื่องเดียวเลยค่ะไม่ก็ ไม่ใช่ค่ะไม่สแกนสองเครื่องสามเครื่องเนี้ยค่ะโอเคนะ ขอโทษทีค่ะขอโทษลูกค้าเยอะ390
ขายไปชุดใช่ไหมล่ะ ดึงบัตรคิวได้เลยครับ
ก็บอกแล้วจะออกไปทำไมตอนนี้งง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวไปด้านนู้นได้เลยบอกแฟนพี่ได้เลยเขารู้เอาไปให้ดู
นี่อันนี้ผสมเพิ่มแล้วนะ
เนี่ยครับ26
ยังไงนะคะ
ครับติ๊กต่อได้เลยครับ นะ
อันนี้เบอร์อะไรแล้วเอ่ย อันนี้เบอร์อะไรนะคะ
10 ครับ
คะ
10ครับ
เบอร์ 10นะ
10 อ๋อไม่น่าจะไกลขายยังไงอ่ะ
ไม่นานครับก็ปุกละ100ครับลูกค้ารอด้านหน้านะครับรบกวนครับ
นี่นะบัตรคิวอันนี้ คิวที่10อันนี้คือรอบ2นะ
ครับ
เพราะรอบแรกหางหมดไปแล้วอันนี้มาเอารอบหัว
ใช่ครับ ทำไมอ่ะ บอกลูกค้าไม่แยกบินนะครับลูกค้า อย่างนี้รอนานไหมพี่ ไม่นานครับ
รอไม่นานครับแป๊บเดียวครับ <laughs> ลูกค้าแซว
ไม่ถึงจ้ะ
ชื่ออะไรคะ ฟังท่อง
79 79
อะไรอ่ะ
79ไงตัว
เอาหลายมือ
ไม่นะ
บัตรคิวทางโน้นค่ะลูกค้า
ด้านนี้ครับ
เอาอะไรคะลูกค้า
บัตรคิวเอาทางนี้เลยนะครับ
แย่งที่เธอ
นี่นะเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศนะแบบ นี่นะ กินน้ำพริกไอ้นี่กันนะครับนี่นะให้ดูบรรยากาศ นี่นะโอ้โห เด็ดจริงนะถ้าไม่เด็ดจริงนี่คนไม่มายืนคอยขนาดนี้ตอนนี้บัตรคิวหมดไป รอบ2แล้วนะครับ นี่นะ
อะไรไหมครับ
นี่นะ นี่ถ้าใครสนใจอาชีพนะครับจะรับไปขายก็ตามนี้เลยนะ กระปุกละ100 บาทนะครับอันนี้นี่ปอกมะม่วงเพิ่มนะม่วงไม่พอแล้วนะ จะพาไปดูฝั่งนู้นคนเต็มเลยเข้าไม่ถึง <laughs> เนี่ยจะเข้าไปหาพี่ผู้หญิงเข้าไม่ถึงนะ
วันนี้คนเยอะหน่อย
วันนี้คนเยอะนะแน่นร้านแน่นเต็มหน้าร้านเลยนะ
260นะคะน้อง แม่บอกเขาลืม 11ค่ะ92ค่ะ น้ำปลาหวาน3มะม่วง4
420
นี่ครับขาย เยอะมากนะอันนี้วันนี้เตรียมมากี่โลครับวันนี้
3 ค่ะ ไม่เอามะม่วงนะคะ
อันนี้พ่อค้าเตรียมมากี่โลวันนี้
วันนี้ไม่เยอะครับมะม่วง
วันนี้ไม่เยอะใช่ไหม
วันนี้ 300โล
เท่าไหร่นะ
300
300โลไม่เยอะนะปกติหนักกว่านี้นะ มะม่วง300 โล
เขาปอกมาแล้วจากบ้านหั่นมาจากบ้าน
อ๋อหั่นมาจากบ้านแล้วนะ
เนี่ยครับในถังน้ำมะม่วงครับ
อ๋อในถังนี้คือเตรียมมาหมดแล้วนะครับ
ใช่ครับ
ชื่ออะไรจ๊ะพี่ ได้ค่ะได้ค่ะ พี่แป๊บนึงนะคะดูชื่อก่อนค่ะแป๊บนึง มันยังไม่เข้าเลยค่ะ แล้วทำไมมันไม่เข้าอ่ะ
ผสมเพิ่มอีกแล้วนะ
สลิปลูกค้าออกครับ
ไม่รู้ว่า
ขอดูสลิปพี่หน่อยครับ ขอดูเงินออกครับ
นี่ได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้วขอบคุณค่ะมันช้าหน่อย14ค่ะ
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
กระปุกละ100 บาท
สวัสดีครับ
อะไรนะคะ
ฮัลโหล ขายแต่น้ำปลาหวานนะครับลูกค้าช่วงนี้วันนี้
ไม่เอามะม่วงนะ
เอากระปุกละ100ครับมะม่วง30ครับลูกค้า
กระปุกละ100นะมะม่วง30 บาทนะครับ
ครับผม
โอน100นะคะ
สั่งได้ครับสั่งแล้วบอกชื่อเดี๋ยวพี่ทำไว้ให้ <laughs> หน้าร้าน ได้ครับ
200กิน200แบงค์พันทางนี้ค่ะลูกค้า
ด้านนี้จ้ะลูกค้า
บัตรคิวอยู่ฝั่งนี้เลยนะครับ
เท่าไหร่นะ
ใช่ครับดึงได้เลยนะ
1,700
200 200นี่สแกนแล้ว ตามออยนี่ ชื่ออะไรคะ เหลือกะปิสดค่ะลูกค้าเหลือเท่านั้นเลยค่ะกะปิตอนนี้15ค่ะ15เอาเลยคะ ส่งเครื่องหมดเหลือแต่สดค่ะลูกค้า
สดก็อร่อยนะ
อร่อยเลยนะคะกะปิสด ได้หมดเลยพี่อร่อยด้วยเชื่อหนู
สองนะออย
กระปุกละ100ค่ะลูกค้า
นี่ดึงบัตรคิวแล้วก็ไปรอฝั่งนู้นเลยฮะ ไปรอฝั่งพี่ผู้หญิงนะ ร้านนี้รับคนละครึ่งเราชนะด้วยนะ โอเค ขอครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ครับ
ครับ
puklak channel นะ <laughs> ก็สำหรับใครที่สนใจอาชีพนะครับก็นี่เลยนะรับ
ครับ เดี๋ยว subscribe ให้ครับ
ติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะ ตามเบอร์นี้เลยนะครับ
ชอบเลยค่ะ
โอ้แบงค์หมด
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามในช่องมาดูเซ่ด้วยนะ
เป็นบุญกับทุกท่านที่ท่านได้มาแล้วโอกาสดีแล้ว
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
นี่ก็ได้นะ อ๋อสาธุบุญรักษา นะก็ขอโมทนาบุญนะที่ท่านตั้งใจดีท่านเป็นผู้ที่มีบุญ ท่านเป็นผู้ที่มีบารมี ท่านได้มาช่วยอุปถัมภ์เนี่ยเป็นบุญใหญ่ นะเป็นมหากุศลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ได้มาอุปถัมภ์นะ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระโอจนรินี่ครับนี่ครับ นะบางครอบครัวนะ ถึงกับยอมเสียชีวิต